ไปพี่น้อง วันนี้เดินทางอีกแล้วจ้า สิไปดำนาซอยหวหน้าบอยพี่น้อง อยู่บ้านนาโมงพู้นแหละ โอ้ย โอ้ย <laughs> อันนี้นั่งในบ่ได้พี่น้อง ต้องนั่งนอก เพราะว่าเมารถ สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย บรรยากาศโคตรสวยเลยพี่น้อง การเดินทางกระบุกระบะ หนทางนี่ โอ้ยเนาะ ค่อยๆ ก็ได้มั้ง ค่อยๆ ก็ได้มั้ง หน้าผากเปิดมาแล้ว โอ้ ดู <laughs> สงสารคนอยู่นอกแน่พี่น้อง โอ้ย เอาบรรยากาศนี่แหละไป อุ้ย ท้องฟ้าพี่น้อง แล้ว ครึ้มมื้อนี้ อันลมดีดี ลมวีวีเลย แม่ลงหาเห็ดเด้เนาะ ไวไปไหน จะไวไปไหน ฮอดแล้ว โอ้ย ทุลักทุเลมาก ปาด เพื่อสิฮอด เจ้าเอ้ย ลงพี่น้อง เดินทาง เทพไทย ตาย อันนี้ก็สิลงดำนำหมู่บ่ หมากผาง ใหญ่จ้ะบ่
บ่มีหน่วย
ลงไป ลงไป ไปดำนาพี่น้อง พู้นแหละพี่น้อง พู้นแหละพู้น มันจักควาย เฮ็ดเอิดอยู่ โอ้ เตรียมพร้อม
ຄິດວ່າ ໂອ້ຍ ລະບົບຕວດສອບ ມັນເຫັນແລ້ວ ທ້າວອັນນີ້ລາວໄດ້ແລ້ວ. ບັນຍາກາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັນຍາກາດ
ນຳໄປໄດ້ແມ່.
ສວຍງາມມາກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີຮອດຄວາຍ ທ້າວເທບໄທ ເຈົ້າຮູ້ຈັກບໍ່ວ່າໂຕອີ່ຫຍັງອັນນີ້?
ຄວາຍ.
ຄວາຍ ອັນນີ້ບໍ່ຄວາຍນະ?
ຄວາຍ ຮູ້ຈັກຢູ່ໄດ໋ ເທບໄທຮູ້ຈັກຢູ່ໄດ໋.
ວ່າຈຸຈີໃຫຍ່
ຈຸຈີໃຫຍ່
ເທບໄທຈຸຈີໃຫຍ່.
ໂອ້ຍ
ຈຸຈີໃຫຍ່ມີເຂົາ
ໃຫ້ບັກໄອມາເຫັນມັນກັນ
ຈຸຈີໃຫຍ່ມີເຂົາ.
ໃສ່ຖ່າຍເຫັນຢູ່ລູກ ຖ່າຍໃຫ້ເຫັນນັ້ນ. ສະບາຍດີຈ້າພີ່ນ້ອງ
ມີຮອດໂຕຄວາຍ
ມື້ນີ້ຊິໄປດຳນາ
ມີຮອດໂຕກະບື
ບ່າວບອຍຈ້າ.
ຈົນໃຫຍ່ເລີຍ
ເອົາເທບໄທກໍຮູ້ຈັກເສີຍວ່າອັນນີ້ມັນຄວາຍ.
ຈຸຈີໃຫຍ່.
ລາວກໍບ້ານນອກ ລາວກໍບ້ານນອກ ເພາະລາວ
ໃສ່ຍັງຫຼາຍແທ້.
ຫຼັກການບ້ານເຮົາແມ່ນ ເອີ້ນວ່າດຳຖີ່ໃສ່ໜ້ອຍ ຢູ່ເມືອງໄທລະແມ່ນດຳຫ່າງໃສ່ຫຼາຍ. ໂອ້ ແຕ່ນະ ມັນກໍບໍ່ຕ້ອງຂຸດ ຕ້ອງດຳ.
ເຮົາໄປດຳນາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ດຳເລີຍເດີ ມາຢືນຢູ່ຂ້າງໜ້າ <laughs> ສົ່ງຕົວແທນໄປ.
ໝໍລຳສ່ຳໃນນາທີ່ບ້ານ ແມ່ນບໍ່?
ເສື້ອສີແດງເດີ ທີ່ມັນຊິຊົນ ບໍ່ແທງເຈົ້າຂອງ.
ຍາວໄປ ຍາວໄປກະຈອດກັນເລີຍ.
ເຮັດໃຫ້ຊິກິນໄດ້ຊະ
ບໍ່ ມັນຊິກ່ຽວຄາງໄດ້
ກ່ຽວຄາງກິນໄດ້ຄືເກົ່າ.
ເຂົາມັນຢູ່ເທິງເນາະ.
ວ່າຕູ້ບໍ່ແມ່ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ເອີຍ ຕູ້ເຂົາຍາວ
ໄປຍ່າງມາພັດ
ມັນຫຍັງອັນນີ້ ເຂົາມັນຄືເປັນແນວນີ້ວະ?
ແຕ່ມັນຫາກຫຼິ້ນຂີ້ຕົມຈົນເປື້ອນໝົດແລ້ວ.
ເຮັດແຕ່ຕາ.
ຄວາຍນ້ອຍເກືອກຕົມ ອັນນີ້ມັນຄວາຍໃຫຍ່ເກືອກຕົມ.
ຄວາຍເຜືອກ ຄວາຍເຜືອກ
ແປກພີ່ນ້ອງ ຄວາຍແປກ
ແປກແທ້ໆ.
ຄວາຍຂີ້ຕົມມາ
ບໍ່ຮອດໜ້າຈັກເທື່ອດອກ.
ໂອ້ຍ ມອງ ໂອ້ຍ ສະບັດງາມເລີຍພີ່ນ້ອງ ແມ່.
ດຳຖີ່ບໍ່ຖີ່ ໄມ່ໃຊ່ໄປດຳເປັນ ດຳຖີ່.
ປາດ ທ້ອງຟ້າໂຄດສວຍພີ່ນ້ອງ.
ບ້ານນີ້ກໍດຳນາກອງກົ້ນຄືກັນເດີ.
ເອົ້າ ບໍ່ມີໃຜນອນດຳນາຕິ.
ແມ່ນດຳນາ.
ໄປ ລົງ ລົງ.
ຍ່າງມາຫົ່ມພີ້ລູກ.
ໄປເອົາກ້າກ່ອນ. ແມ່ນແຫຼະ เจ้าของนาอยู่ไสบัด
หาถุงยางมาใส่หอย
เจ้าของนายังไม่ลงมา
ของนาพัดบ่อยู่ มันจ้างป่อยแล้วนี่ ถ้าแม่นจ้างก็ได้
จ้างป่อย ป๊าด ท้องฟ้า
จ้างป่อย
ลงดำแล้ว คุณพี่สุปราณีลงดำนาแล้ว ย้ายทิศเลย
ตื่นมาแล้วก็มาโลดเจ้นะ เราไปสอ
ดำ ดำ
ลงมานะน้องไข่นะ
ดำ ดำ ดำ
ให้บ่ลงบ่ กินต้มไก่นะ
อันนี้นักร้องดำนาก็เป็น
นักร้องดำนาเป็นจ้ะ
ดำ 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 ดำ
น้องสาว
ทำไมมันเกิดออกแบบนี้ ดำใหม่
ดำ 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 ป๊าด หน้าหน้าซะบัดนั้น สิเอาลงแบบใดอันนี้ มัดก้าซะเป็นตาย้านสู
ก้า เป็นไดมันอันนั้นบ่
หากมันหลาย มาแต่หน้าบ่มีเด้
เอาละจ้าพี่น้อง ก็สิขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหล้าเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ดำนาผิดกันพี่น้อง อยู่คนละทีป <laughs> ปู้
ทางแม่เพิ่นน่ะนั่งถ่าเฮาบ่โทรจักเทื่อ เพิ่นละปิดโทรศัพท์ไว้